โคตรจะโบราณเลยใครเป็นคนคิดวะ ทิ้ง นี่ครับแบบใหม่ ส้มลิ้น เป็นมะม่วงกวนรสเปรี้ยวนะ ใช้มะม่วงดิบกวนแบบไม่มีน้ำตาล เอาเปิดไงวะเนี่ย นี่คือรูปแบบใหม่ของการกินมะม่วงเปรี้ยวจิ้มพริกเกลือ โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลทุกคน เข้ามาเป็นเนื้อล้วนแบบนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบกรัม แผ่นหนามาก ไม่บางนะทุกคนนี่ เนื้อมะม่วงล้วนๆนะฮะ ลองชิมแบบนี้ก่อนนะ หืม โอ้ my god อ้าว มันเปรี้ยวก็จริงนะ แต่มันเปรี้ยวแบบพอดีอะ ถ้าใครง่วงนะกินแค่นี้ก็จบเลย แต่ถ้าใครชอบความแซ่บให้ทำแบบนี้ นี่ฮะ เราจะได้มะม่วงแผ่นคลุกพริกเกลือนะฮะ โซะเข้าให้ หืม มันลงตัวมาก มันพอดี เปรี้ยวหวานนิดๆ เค็มๆ เผ็ดๆ โอ้ โคตรอร่อย แผ่นเดียวไม่พอ ต้องมีเบิ้ลนะฮะ บายบายทำงานง่วงๆนะ ลูดปืดลูดปืดฮะ ลูดแล้วจิ้มไปเลย อืม ส่วนนี้ไม่ได้ทิ้งจริงนะ แต่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปกินต่อ ใครอยากกินจิ้มตะกร้าเลยฮะ รับประกันความเปรี้ยว อืม อืม ได้ยินเสียงฟันขบกันไหม อืม